นี้ณพระวิหารเชตวันศิวะเทวบุตร มีวรรณะงามยิ่งนักยังพระเชตวันให้สว่าง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ศิวะเทวบุตรครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กล่าวคาถาเหล่านี้ ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า บุคคลควรสมาคมกับพวกสัปปบุรุษ ควรทำความสนิทสนมกับพวกสัปปบุรุษ บุคคลรู้ทั่วถึงพระสัทธรรมของสัปปบุรุษแล้ว เป็นผู้ประเสริฐ ไม่เป็นผู้ตกต่ำ แล้วเทวดาก็กล่าวซ้ำอีกว่าบุคคลควรสมาคมกับพวก สัปปบุรุษเท่านั้น ควรทำความสนิทสนมกับพวกสัปปบุรุษ บุคคลรู้ทั่วถึงสัทธรรมของพวกสัปปบุรุษแล้วย่อมได้ปัญญา แล้วเขาก็กล่าวซ้ำอีกคบพวกสัปปบุรุษแล้วย่อมไม่เศร้าโศก คบพวกสัปปบุรุษแล้วย่อมรุ่งโรจน์ คบสัปปบุรุษแล้วย่อมยืนยงตลอดไป พระศาสดาตรัสว่าอย่างไร พระองค์บอกว่าบุคคลควรสมาคมกับพวกสัปปบุรุษเท่านั้น ควรทำความสนิทสนมกับพวกสัปปบุรุษเท่านั้น หรือสัปบุรุษนะ บุคคลผู้รู้รู้ทั่วถึงสัจธรรมของพวกสัปบุรุษแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ก็กระชับขึ้นมานิดหนึ่งก็บอกว่าคบสัปบุรุษเนี่ยพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นะ ส่วนเทวดาเขาแจกแจงเยอะนะ เขาก็แจกแจงว่าจะเป็นผู้ประเสริฐไม่ตกต่ำได้ปัญญาไม่เศร้าโศกย่อมรุ่งโรจน์ ย่อมยืนยงตลอดไป พระศาสดาบอกว่าจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เขมะเทพบุตร เข้ามาเฝ้าพระศาสดาอีก แล้วพูดว่า คนพาลผู้มีปัญญาทรามย่อมประพฤติกับตนเองดังศัตรู คนที่เป็นพาลมีปัญญาทรามเนี่ย นะกำลังทำตนเอง ประพฤติกับตนเองเหมือนศัตรู นะ ย่อมทำกรรม ทำกรรมลามก นะ อย่างที่เคยบอกคำว่าลามกเนี่ยบาลีไม่ได้ใช้คำว่าลามกนะ เป็นภาษาไทยที่ไปแปลคำนี้เอา ที่ใช้ก็มีบ้างที่ไม่ใช้ก็มีแต่อันเนี้ย ในสองแปดหนึ่ง เขมะเทพบุตรเขโมเทวปุตโตพาลาคนพาล นะ นะกรรมอันลามกใช้คำว่าปาปกานังกัมมัง บาปกรรม ทำบาปกรรม จริงๆก็ใช้คำว่าทำบาปกรรมเฉยๆก็ได้นะ อันนี้ก็บอกว่าทำกรรมแล้วก็ ใช้คำว่าบาปว่าลามก ลามกในพจนานุกรมของ แต่ก่อนก็แปลว่าชั่ว เลวไม่ดีอย่างเนี้ยนะ ก็เลยมักจะมีคำเนี้ยนำมาใช้กันค่อนข้างบ่อย นะ ในพระสูตรต่างๆนะ ก็อาจจะไม่ใช้ ไม่ได้ใช้เหมือน เหมือนในปัจจุบันเท่าไหร่ หรือบางทีในบาลีก็ปาปกานังอกุศลานังเขาบอกทำกรรมอันลามกนะ ก็คือบาปอกุศล อันนี้ก็เป็นปาปกาปาปะกังอย่างเดียว คือบาป นะ ของเราก็จะเป็นบอใบไม้เขาจะเป็นปอปานะบาปนี้ บุคคลทำกรรมใดแล้วย่อมเดือดร้อนภายหลัง มีน้ำตามีหน้านองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่ เสวยผลแห่งกรรมใดกรรมนั้นทำแล้วไม่ดีเลย บุคคลทำกรรมใดแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง มีหัวใจแช่มชื่นเบิกบานเสวยผลแห่งกรรมใดกรรมนั้นทำแล้วเป็นการดี กรรมดีก็คือ ภายหลังเนี่ยก็ได้ สุขโสมนัสนะ ส่วนกรรมชั่วทำแล้วในภายหลังได้ทุกขโทมนัส บุคคลรู้กรรมใดว่าเป็นประโยชน์แก่ตนควรรีบลงมือกระทำกรรมนั้นทีเดียว อย่าพยายามเป็นนักปราชญ์เจ้าความคิดด้วยคิดอย่างพ่อค้าเกวียน พ่อค้าพ่อค้าเกวียนละหนทางสายใหญ่ ที่เรียบร้อยสม่ำเสมอเสีย แวะไปสู่ทางที่ขรุขระเพลาก็หักสะบั้นซบเซา ฉันใดบุคคลละทิ้งธรรมะ หันไปประพฤติตามอธรรมก็ฉันนั้น เป็นคนเขลาเบาปัญญา ดำเนิน ไปสู่ทางมฤตยูซบเซาอยู่ เหมือนพ่อค้าเกวียนมีเพลาเกวียนหักแล้วฉะนั้น คนบางคนเนี่ยเหมือนที่พระองค์ตรัสว่าเปรียบเหมือนบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก นะ ตกมาคราวเดียวแล้วก็จมเลย บางพวกผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจม บางพวกผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ พวก ตกน้ำครั้งเดียวแล้วจึงจมก็คือเกิดมาแล้วทำแต่อกุศลอย่างเดียว นะ ทำแต่อกุศลอย่างเดียว ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาในกุศลธรรม ไม่มีอ่อน นะ ส่วนพวกที่ผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเนี่ยพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญาในกุศลธรรมของเขาเนี่ย นะ มีขึ้น นิดเดียว แต่รักษาไว้ไม่ได้ <coughs> ก็เสื่อมลงไปอีกนะ ฉะนั้นเราเห็นว่าคนบางคนก็ทำความดีขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตกจมไปอีก นะ อันนี้เป็นหลายประเภทของ ของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาในโลก นะ อีกพวกหนึ่งที่พระองค์บอกว่าผุดขึ้นแล้ว ลอยตัวอยู่ พวกนี้ก็ ทรงความดีไว้ได้ ไม่ตกลงแต่ก็ไม่ก้าวหน้า แค่ลอยตัวได้เฉยๆ อีกพวกหนึ่งเนี่ยลอยตัวแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่ พวกนี้เป็นโสดาบัน มีกำลังและกำลังที่จะมองหาฝั่ง ว่าที่ใดคือความถูกต้อง ที่ใดจะเป็นหนทางที่ทำให้เรารอด นะ หาละหาฝั่งละ หาที่เพื่อให้ยืนเหยียบถึง อีกพวกหนึ่งเนี่ยมีกำลังแล้วศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาในกุศลธรรมของเขาเนี่ย ไม่ตกละ ก้าวหน้าด้วย พวกนี้ก็จะเริ่มว่ายเข้าหาฝั่ง พวกนี้ว่ายเข้าหาฝั่งละ ว่ายเข้าหาฝั่งระยะทางจากที่เขาอยู่กับฝั่ง ก็จะใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม เนี่ยสกทาคามีเนี่ยคือราคะโทสะโมหะจะเบาบางลง นะเป็นพวกที่เปรียบเหมือนกำลังว่ายเข้าหาฝั่ง โสดาบันเนี่ยแค่ลอยตัว ลอยตัวอยู่ในน้ำได้ไม่จมลง แล้วก็เหลียวดูรอบๆเห็นทิศทางแล้วเห็นทิศทางที่จะเข้าฝั่ง พอสกทาคามีปุ๊บนี่ก็คือว่ายตรงเข้าหาฝั่ง ส่วนพวกอนาคามีก็คือพวกที่ <coughs> ถึงที่ตื้นแล้ว ไม่ต้องว่ายละถึงที่ตื้น ก็เริ่มเดินเข้าหาฝั่ง นะ แต่ยังไม่พ้นน้ำ นะยังไม่พ้นจากน้ำก็ เดินเดินเข้าหาฝั่งไปเรื่อยๆแต่มั่นคงละ มีที่ยืนเหยียบถึงละ ดังนั้นพวกอนาคามีจึงเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมานะ อนาวัตติอนาวัตตะก็คือไม่กลับมาละ นะหรืออนาคามี แล้วเขาจะปรินิพพานในภพนั้นที่เขา ไปเกิด ในที่นั้นๆนะ ไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นผู้ที่ไม่เวียนกลับจากที่นั้น นะ ส่วนอรหันต์ก็คือผู้ที่ข้าม ขึ้นฝั่ง นะถึงฝั่งพ้นน้ำละ เข้าถึงที่แห้งละเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ นี่พวกตกน้ำเจ็ดจำพวก ไปดูเทวดาคนต่อไป เขมะเทพบุตรก็ ให้ไปประพฤติธรรมนะ แล้วก็เตือนว่าบุคคลละทิ้งธรรมะหันไปประพฤติตามอธรรม ก็จะเหมือนพ่อค้าเกวียน ที่ทิ้งเส้นทางที่ดีแล้วไปหาเส้นทางที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้เกวียนเพลาเกวียนเนี่ยหัก เสรีเทพบุตร กล่าวต่อพระศาสดาว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งสองพวกต่างพอใจอาหารด้วยกันทั้งนั้น เออก็ผู้ที่ไม่พอใจอาหารชื่อว่ายักษ์โดยแท้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าอย่างไรพระองค์บอกว่าชนเหล่าใดมีใจผ่องใส ให้ข้าวและน้ำด้วยศรัทธาข้าวและน้ำนั้นแลย่อมพนอเขาทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเพราะเหตุนั้นสมควรเปลื้องความเหนียวแน่นเสียครอบงำมลทินของใจเสียพึงให้ทานบุญเท่านั้นย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า มัจฉระหรือมัจฉริยัง นะในนี้ใช้คำว่ามัจเฉระ นะพอคีก็ไปมัจเฉระเขาบอกให้ไปดูมัจ มัจฉระหรือมัจฉริยังก็คือความตระหนี่ อันเดียวกันแต่นี่ก็เป็นสำนวนอีกอะเป็นว่าความเหนียวแน่น อืม อ่า นี่อาตมาก็เลยเอ๊ะตังหิดตังหิดมันน่าจะเป็นความตระหนี่ ก็เลยไปดูว่าใช้คำเดียวกันหรือเปล่าคำเดียวกันนะ มัจฉริยะแต่อันนี้ก็คือมัจเฉรัง นะ ในพจนานุกรมก็จะบอกว่าเป็นอันเดียวกันกับมัจฉริยะมัจฉริยัง คือความตระหนี่ การหวงกั้น ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินันตินะ คุ้นคุ้นไหม คุ้นๆในทุกๆเช้า พึงให้ทานบุญเท่านั้นย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า ก็จะเห็นว่าเทวดาพูดอย่างหนึ่งพระผู้มีพระภาคพูดอีกอย่างหนึ่งก็มีนะ หรือพูดเป็นบางส่วนก็มีนะแล้วพูดสรุปให้ก็มีเนี่ย นั้นคำพระศาสดาเท่านั้นที่จะเป็นมาตรฐาน นะ ที่เราจะใช้ในการทรงจำไป เทวดาคนนี้ก็เลยสรรเสริญพระศาสดาแล้วบอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องเคยมีมาแล้วหม่อมฉันได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินมีนามว่าเสรี เป็นทายกเป็นทานบดี นะเป็นผู้ให้ เป็นผู้นำการให้ เป็นผู้นำในการให้ เป็นผู้กล่าวชมการให้ ทานที่ประตูทั้งสี่ด้าน <coughs> ลองดูดีๆนะ เขาเป็นกษัตริย์นะ แล้วเขาก็ให้ทานทั้งสี่ด้านสี่ทิศสี่ประตูเมือง หม่อมฉันได้ให้ทานแก่สมณพราหมณ์ คนกำพร้าคนเดินทางไกลวณิพก และยาจกทั้งหลาย ครั้นต่อมา พวกฝ่ายในพากันเข้าไปหาหม่อมฉัน ได้พูดปรารภขึ้นว่า พระองค์ทรงบำเพ็ญทานแต่พวกหม่อมฉันไม่ได้ให้ทาน เป็นการชอบที่พวกหม่อมฉันจะได้อาศัยใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้ทานกระทำบุญบ้าง หม่อมฉันจึงคิดเห็นว่าเราเองก็เป็นทายก เป็นทานบดีเป็นผู้กล่าวชมการให้ทาน เมื่อมีผู้พูดว่า พวกหม่อมฉันจะให้ทาน เราจะว่าอะไร เมื่อมีคนมาบอกว่าแหมเราอยากจะให้ทานแล้วเราจะว่าอะไรเขาถูกต้องไหม แล้วจึงมอบประตูด้านแรกให้แก่พวกฝ่ายในไป เขาพากันให้ทานในที่นั้น ทานของหม่อมฉันก็ลดไป พระราชาก็ ลดการให้ทานลงไปหนึ่งที่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครั้นต่อมาพวกกษัตริย์พระราชวงศ์ พากันเข้าไปหาหม่อมฉัน ได้พูดปรารภขึ้นว่าพระองค์ทรงบำเพ็ญทานพวกฝ่ายในก็บำเพ็ญทาน แต่พวกข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ทาน เป็นการชอบที่พวกข้าพระพุทธเจ้าจะได้อาศัยใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทกระทำบุญบ้าง หม่อมฉันก็คิดเห็นว่า เราเองก็เป็นทายกกษัตริย์นั้นก็คิดเห็นว่าเออเราก็เป็นทายกผู้ให้ เป็นทานบดีเป็น ผู้นำในการให้ทาน เป็นผู้กล่าวชมการให้ทาน เมื่อมีผู้พูดว่าพวกข้าพระพุทธเจ้า จะให้ทานเราจะว่าอะไร แล้วจึงมอบประตูด้านที่สองให้แก่พวกกษัตริย์พระราชวงศ์ไป พวกกษัตริย์พระราชวงศ์ต่างก็พากันให้ทานในที่นั้นทานของหม่อมฉันก็ลดไป ลดไปสองประตูแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครั้นต่อมาพวกพลกาย วงเล็บคือข้าราชการฝ่ายทหาร เข้าไปหาหม่อมฉันได้พูดปรารภขึ้นว่า พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพวกฝ่ายในก็บำเพ็ญพระราชกุศลพวกกษัตริย์ราชวงศ์ ก็ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพวกข้าพระพุทธเจ้ามิได้ให้ทาน เป็นการชอบที่พวกข้าพเจ้าจะได้อาศัยนะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้กระให้ทานกระทำบุญบ้าง หม่อมฉันจึงคิด เห็นเองว่า เราเองก็เป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้กล่าวชมการให้ทาน เมื่อมีผู้พูดว่าพวกข้าพระพุทธเจ้าจะให้ทานเราจะว่าอะไรจึงมอบประตูด้านที่สามให้แก่พวกพลกายไป เขาก็พากันให้ทานในที่นั้นทานของหม่อมฉันก็ลดไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครั้นต่อมามีพวกพราหมณ์ข้าบดีคือข้าราชการฝ่ายพลเรือนเข้าไปหาหม่อมฉันก็ได้พูดเหมือนเดิมอีกอยากจะขอให้ทาน นะ พระราชาก็เลย มอบ ประตูด้านที่สี่ ให้พวกพราหมณ์ข้าบดีไปเขาก็ต่างพากันให้ทานในที่นั้นทานของหม่อมฉันก็ลดไป หมดหรือเปล่า หมด สี่ประตู พระราชาไม่ได้ให้ทาน
ให้ได้โดยยาก
นะ
ให้
โยมคิดว่าพระราชาจะทำต่อไหม
ทำ
หืมทำไหม
ทำค่ะ
<laughs> ทำต่อเหรอ ทำยังไงอ่ะหมดประตูเมืองแล้วที่จะไปนั่งให้ทาน นะ
โมทนาบุญ
ทำยังไงดี
อนุโมทนา
อนุโมทนาแผ่เมตตา อ่ายังยังกำลังยังไม่พอ
กำลังไม่พอ
พระราชา ก็บอกต่อ บอกทานของหม่อมฉันก็ลดไป พวกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายต่างพากัน เข้าไปหาหม่อมฉัน ก็เลยถามว่าบัดนี้พระองค์จะไม่ทรงบำเพ็ญทานในที่ไหนๆอีกหรือ นะ ไม่มีที่ให้ทานแล้วทั้งสี่ประตูถูก
จะตามมาขอ
ขอไปหมดแล้ว นะ ทำยังไงดี โยมเป็นพระราชาลองคิดสิ อ่า
ให้ต่อ
ทำตรงอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงประตู
ฮะ โยมว่าไงไปทำที่ไหน
ก็ทำตรงอื่นที่ไม่ใช่ตรงประตู
ทำตรงอื่นที่ไม่ใช่ตรงประตูใช่ไหม อ่าคนอื่นล่ะ
ทำตรงอื่นที่ไม่ใช่ประตูแล้ว
ให้ให้โยมเป็นพระราชาอ่าวันนี้ให้เป็นพระราชาสองนาที <laughs> คิดลองคิดแบบพระราชาสิ จะทำยังไงดี
สนับสนุนในแต่ละประตู
อ่า
ให้ของกับคน
โยมก็บอกให้ของกับฝ่ายในแล้วให้ฝ่ายให้ฝ่ายในทำบุญ นะ อ่าฝากคนอื่นทำบุญ นะนี่นี่คือบอกฝากคนอื่นทำบุญ อ่ะลองไปดูพระองค์ว่ายังไง <coughs> เมื่อเขาทูลอย่างนี้หม่อมฉันจึงกล่าวต่อตอบไปว่า ท่านทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้น ในท้องถิ่นชนบทนอกๆออกไปมีรายได้ใดๆเกิดขึ้น ท่านจงรวบรวมส่งเข้าไปในเมืองคือท้องพระคลังเสียกึ่งหนึ่ง อีกกึ่งหนึ่งพวกท่านจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์ คนกำพร้าคนเดินทางไกลวณิพกและยาจกทั้งหลายในชนบทนั้นเถิด เอารายได้ทั้งหมดที่จะเข้าท้องพระคลังแบ่งครึ่งหนึ่งเลย
สาธุ
นะ แจกเป็นทานไปนะ ให้กับบุคคลทั้งหมด นะ ไม่ต้องทำตรงประตูแล้วเอาในท้องเอาที่จะได้มันเข้ามาสู่ท้องพระคลัง เอางั้นเอาเข้ามาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง
ยิ่งหนัก
ถวายทานให้หมดเลย ใช่ไหมอ่าอย่างเนี้ย พระราชาก็ยังได้ครึ่งหนึ่งเห็นไหม อืม เลยยิ่งได้ทำทานยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกนะอ่า
เกิดปัญญา
แล้วทำทานขนาดนี้คิดว่าสุดหรือยัง
ยังค่ะ
อ่ะอ่า
ยังทำได้อีก
พระราชายังคิดว่ายังไม่สุดอีกนะอืม หม่อมฉันจึง ยังไม่ถึงที่สุดแห่งบุญที่ได้บำเพ็ญไว้แห่งกุศลที่ได้ ก่อสร้างไว้ตลอดกาลนานอย่างนี้ โดยที่จะมาคำนึงว่าเท่านี้เป็นบุญพอแล้วเท่านี้เป็นผลบุญพอแล้ว หรือเท่านี้ ที่เราพึงตั้งอยู่ในสามัคคีธรรมะ นะ ก็คือความคิดที่บอกว่าอ่ะแค่นี้พอละ ก็ยังไม่ได้มีนะ ยังมีคิดว่าอันเนี้ยยังไม่ถึงที่สุดนะ แห่งการบำเพ็ญยังอยากจะทำมากกว่านี้ อ่า นะ น่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาพระเจ้าข้า พระดำรัสนี้พระผู้มีพระภาคตรัสแจ่มแจ้งแล้ว ชนเหล่าใดมีจิตผ่องใสให้ข้าวและน้ำด้วยศรัทธา ข้าวและน้ำนั้นแลย่อมพระนอเขาทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะเหตุนั้นสมควรเปลื้องความตระหนี่เสีย ครอบงำมลทินของใจเสียพึงให้ทาน บุญเท่านั้นย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ ของเหล่าสัตว์ในโลกหน้านะ เทวดาก็เลยสรรเสริญ นะ พระผู้มีพระภาค ดังนั้นด้วย ผลบุญที่เขาได้กระทำตรงนี้เขาก็ ตอนนี้ที่มาคุยกับพระศาสดาก็เลยได้ไปเป็นเทวดานะ นั้นก็จะสอดรับกับ เทวดาที่อยู่ในกลุ่มของพวกที่ทำทานเป็นอติเรก นะ ก็แสดงว่า น่าจะเป็นเทวดาที่อยู่ในชั้นกามภพ พวกนี้ก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องการภาวนา นะ ดังนั้นที่เราบอกจะไปแผ่เมตตาไปทำสมาธิอะไรยัง ยังไม่มีกำลังที่จะคิดตรงนั้น
แต่ตรงนั้นมีตนีด้วยเปล่าครับอาจารย์
นะ ก็ละความตระหนี่ก็เรื่องทานไง
ก็ยังไม่แต่ไม่ได้บวช
อืมก็ยังไม่ได้เรื่องภาวนาไง เพราะว่าละความตระหนี่ไปเป็นพรหมกายิกาก็ยังไม่ได้อริยบุคคลนะต้องตายจากพรหมกายิกาถึงจะได้อนาคามี ใช่
ยังเป็นอมิสทาน
อ่า ฉะนั้นเทวดาในชั้นกามภพตั้งแต่จาตุมหาราชิกะ ดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปรนิมิตวสวัตตีนี่ก็ เป็นเรื่องของทานเสียเป็นหลัก แล้วก็ศีล มีพอควร แต่การภาวนาไม่เอา